สวัสดีครับ เอฟ ซี ซื้อโจ๊กเสร็จแล้วนะครับ พร้อมกับขนมนะครับกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ดูบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ เช้า วันพฤหัสนะครับ ดอกเทาไรก็ออกดอกสีเหลืองนะ แนวรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตอนนี้ก็น่าจะติดยาวถึงซอยลาดพร้าว ร้อยสิบสอง เลยนะครับ เพราะว่ารถจะเลี้ยวเข้า ซอยเยอะนะครับ ตัดไปออก ทาวน์อินทาวน์ออกรามคำแหงนะครับ นี่คือบรรยากาศช่วง ประมาณ แปดโมงสิบเก้า นาทีนะครับ เอฟ ซี ใกล้จะ แปดโมงครึ่งแล้ว มาทันโจ๊กพอดีนะ โจ๊กกับ ขนมนะครับ ฝากซื้อไปฝากลูกชายนะครับ จะกลับไปจ็อกกิ้งนะครับ เดินสักสองสามรอบนะครับ หลังคอนโดก่อนที่จะ ขึ้นที่พักนะครับ ให้ดูภาพฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้นะ สี่คน ต้นต้นเทาไรดอกสีเหลืองเห็นไหมลมพัด แรงลมรุ่นครับ ฟ้าปิดนะครับ วันนี้เหมือนไม่โปร่งใสนะครับแต่มีเมฆเห็นไหมใต้ท้องรถไฟฟ้าวิ่งไปแล้วนะครับ สายสีเหลือง ออกจากสถานีลาดพร้าว แปดสิบสาม ไป มหาดไทยนะครับ ตรงโรงพยาบาลลาดพร้าวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันทำงานนะครับ หลายๆท่านก็คงมีภารกิจ เช่นใครมีนัดศาลก็ต้องไปศาล ใครมีนัด พบปะลูกความหรือถ้าเป็นพนักงานเอกชนก็ไปทำงานตามหน้าที่นะที่รับมอบหมายในตำแหน่งนั้นๆนะครับ เอกชนในแต่ละบริษัทก็จะมีฝ่ายธุรการจัดซื้อ ฝ่ายขาย ฝ่ายบุคคล นะครับ ฝ่ายการตลาด ฝ่าย สารสนเทศก็คือฝ่ายไอทีนั่นเองสำคัญนะครับ ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็บัญชีการเงินก็จำก็สำคัญเช่นกัน นอกจากนั้นก็จะมีฝ่ายเลขานะครับ ของ เอ็ม ดี หรือผู้บริหารนะครับ ในการจัด ประชุมต่างๆนะครับ ก็ วัฏจักรในการทำงานก็มีการโรเตทเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ บางคนก็ได้รับโปรโมท ขึ้นเป็น หัวหน้างานขึ้นเป็น ผู้จัดการฝ่ายก็แล้วแต่ ความเหมาะสมหรือดุลพินิจ ของผู้บริหารในการ พิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจของ ผู้บริหารนะครับในการประเมินการทำงานก็แล้วแต่ ความเหมาะสมของท่านนั้นๆนะครับ ท่านใดมีโอกาสก็ยินดีนะครับที่ได้รับการโปรโมทนะครับเป็น หัวหน้างานหรือเป็นผู้จัดการฝ่าย ตอนนี้อยู่ที่ที่เดิมเลยนะครับ เอฟ ซี ติด ตรงทาง แยกที่จะ เข้าไปในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ตรงนี้รถติดนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดแปด นาทีตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ถ้ารถติดแบบนี้ ก็ขยับทีละ หลายไฟแดงนะเผื่อจะผ่านพ้นตรงนี้นะครับ ข้างหลังก็ยาวเหยียดนะครับนี่ให้ดูภาพหลังกระจกเห็นไหมครับติดยาวถึงนู่นเลย รถไฟฟ้าสายสถานีรถไฟฟ้าเลยนะครับ ยาวเลนเลนขวาสุดที่จะกลับรถหรือไม่เข้าในซอย แต่ฝั่งนู้นวิ่งสบายนะครับ ฝั่งที่เป็นขาเข้านะครับไป ถนนลาดพร้าวนะครับ รถไม่ติดนะครับเช้านี้นะครับวันพฤหัส วิ่งสบายเลยครับวิ่งไวมาก แล้วก็จะเลื่อนนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะเดินรอบๆคอนโดสักสองสามรอบนะครับ เดินให้เลือดลม ไหลเวียนนะครับ สูบฉีดนะครับ น่าจะติดอย่างน้อยสองไฟแดงนะครับสี่คงไม่ได้เลี้ยวเข้าง่ายๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้ สองไฟแดงอย่างต่ำนะครับ เนี่ยถึงธนาคาร ไอ ซี บี ซี แล้วนะครับธนาคาร ไอ ซี บี ซี วงเล็บไทยนะครับก็สาขาประเทศจีนนะครับให้ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ไอ ซี บี ซี วงเล็บไทย รถก็กำลังเลี้ยว ฝั่งนู้นวิ่งสบายนะรถไม่ติด ฝั่งนี้ก็ไม่ติดนะจะติดเฉพาะรถที่จะจะจะเลี้ยวเข้าซอยหรือกลับรถนะเห็นไหมแล้วก็วิ่งไปทางบางกะปิ วิ่งไปเรื่อยๆตรง เอ่อข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่งแจ้งวัฒนะ ฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้เหมือนกันนะฝั่งนี้ก็ไม่ติดขาเข้าลาดพร้าวนะครับวิ่งไปเรื่อยๆ ตรงธนาคาร ไอ ซี บี ซี ไทย ก็มีบางท่านก็เดินเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าเห็นไหมครับเขาเดินไปเรื่อยๆนี่ตรงนี้เห็นไหมเขาเดิน เดินไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ไปอีกแล้วขบวนหนึ่งครับไฟฟ้าครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผัดปูเมืองทองฝั่งฝั่งนู้นนะครับใครจะมาซื้อนะครับมาใกล้ๆลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะครับ ถ้ามาจากฝั่งบิ๊กซีก็เลยสถานีรถไฟฟ้ามาหนึ่งป้ายนะ ก็เลี้ยวเข้าไปจอดหน้าร้านได้ ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะครับ ก่อนถึงลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดคือข้าวผัดเมือง ปูข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่งแจ้งวัฒนะนะครับสิบสี่สาขา ย้ายมาตรงนี้นะครับ ก็ ไอ ซี บี ซี ไทยธนาคาร ของคนจีนนะแต่ว่ามีสาขาในไทยนะครับตรงนี้ เอฟ ซี ขยับอีกแล้วนะครับรถขยับเตรียมขยับนิดนึง โอ้โหจะแปดจะแปดนาทีแล้วนะครับ เอฟ ซี แสดงว่ารถติดนานค่อนข้างนานนะวันนี้ตรงนี้ ไม่น่าจะผ่านนะ ไม่น่าจะผ่าน อีกน่าจะหนึ่งไฟแดงนะครับ เนี่ยติดแล้ว เนี่ยก็มาถึงที่เดิมเลยเมื่อวานก็ให้ดูคลิปตรงนี้ตรงปั๊มเอสโซปั๊มตาดาว ปั๊มปั๊มเชลนะครับปั๊มเชล ฝั่งนู้นก็จะมีร้านกาแฟด้วย ล้างรถ สามสิบวันสี่เก้าเก้านั่นเป็นโปรโมชั่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นซอยแปดสิบเจ็ดมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเข้าไปในซอยมีรถเมล์วิ่งไปแล้วนะครับ โอ้หนึ่งแปดสอง ก็เป็นคลิปที่สามของวันนี้นะครับฝาก เอฟ ซี ติดตามแล้วก็ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์คอมเมนต์ได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับในแต่ละคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านให้ดูตัวนี้หมอชิดสองร้อยแปดสิบสาม ร้อยแปดสองรามใช่ไหมซอยหนึ่งแปดสอง มันรถยังกรกรถเก่าๆนะปกติแล้วจะมีรถเรียกว่าพลังงานไฟฟ้าไทยสมัยบาสวิ่ง แต่เมื่อกี้ยังมีคันเก่าๆวิ่งอยู่เนาะ ในกรุงเทพก็เป็นสีสันนะครับรถเมล์ ย้อนยุคนะครับไปหลายๆสมัยนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ